สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับปานฟินแลนด์ค่ะ วันนี้จะพาไปดูตัดหญ้าค่ะ ตัดหญ้ายังไม่เสร็จเลยค่ะ เครื่องตัดหญ้าพังค่ะ เดี๋ยวให้ดูค่ะ ตรงนี้สาวปานยังไม่ได้ตัดเลยจ้ะ เครื่องตัดหญ้าพังก่อนค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ยังไม่ได้ตัดค่ะ ยังตัดไม่เสร็จเลยค่ะ ตรงนี้ตัดแล้วค่ะ แต่ก็ยังไม่เรียบร้อยค่ะ เพราะว่าหญ้ามันยาวมากค่ะ หญ้ายาวคักพี่น้อง ตัดบ่ทันแล้วอยู่ค่ะ เครื่องตัดหญ้าพังก่อนค่ะพี่น้อง โอ้ย ตัดบ่ทันแล้ว เครื่องตัดหญ้าพังค่ะ เพิ่งตัดได้ครึ่งเดียวเองค่ะพี่น้อง พุ้นละตัดยาวไปพุ้นละค่ะ สาวปานพามาเบิ่ง นั่นไหมค่ะ เห็นบ่ค่ะ ได้เบิ่งใกล้ๆก็ได้ค่ะ นั่นไหมค่ะ เห็นบ่ค่ะ แม่นเบิดเลยเด้อค่ะ ดอกกำลังออกค่ะ บ่ทันได้ขอเพิ่นมากินอยู่ค่ะ เบิ่งพี่น้อง ตัดบ่ทันแล้วอยู่ค่ะ ได้เป็นบางส่วนค่ะ <laughs> ตัดหญ้าก็ตัดบ่ทันแล้ว เครื่องตัดหญ้าพัง ตัดได้เคิ่งทาง มื้อนี้อากาศบ่ค่อยดีปานใดค่ะ ลมแฮง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งดอกกันสนพี่น้อง สีแดงงามๆ สีแดงงามๆค่ะ ดอกสน มื้อวานตัดหญ้า เครื่องมันสิน็อก แบตมันบ่ดีอะค่ะ ย้อนแสงบ่ค่ะ สีดำแน่เนาะ เบิ่งสิให้เบิ่งดอกสนพี่น้อง ดอกงามๆค่ะ เบิ่ง สิเอาให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ค่ะ งามบ่ค่ะ ป่าสนค่ะ บ่แม่นป่าสนดอกค่ะ อันขอบรั้ว เฮ็ดทำเป็นรั้วเสียงดังแน่เนาะ แน่เด้อค่ะ อยู่ติดถนนน่ะค่ะ บ้านอยู่ติดถนนแต่ว่าอยู่นอกเมือง ตัดบ่ทันแล้วซ้ำพี่น้องเอ้ย พาชม อย่าเบื่อกันเด้อค่ะ เดี๋ยวพาชม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันนี้พี่น้อง แล้วสาวปานสิพาไปเบิ่งไอ้นี่ค่ะ พาไปเบิ่งอัน ดอกลูกแพรค่ะ แต่ว่าปีนี้แอปเปิลบ่หลาย ปีนี้แอปเปิลบ่เป็นดอกแหมค่ะบ่ค่อยเป็นดอกแหม เป็นดอกน้อยๆมันหนาวไหมค่ะ แต่ว่าลูกแพรเป็นดอกหลายอยู่ค่ะ เบิ่งให้เบิ่งลูกแพรเด้อค่ะ ดอกลูกแพรเป็นหลายอยู่พี่น้อง ปีนี้เป็นหลายอยู่ค่ะ ลมแฮงแฮงค่ะ พี่น้อง สิได้ยินเสียงกันบ่เบิ่งแหน่เบิ่งผมสาวปานพัด เบิ่งแหน่ล่ะค่ะ ผมพัดวือๆอยู่ ผมปลิวเลยหรือเบิ่งแหน่ลมแฮงหลายผมเบิ่งดูผมปลิวเป็นว่าเปิดพัดลมมาโลดจ้าแพ้ไอ้นี่พร้อมสาวปานแพ้เกสรนั่นดอกไม้บ่แม่นดอกไม้แพ้เกสรไอ้นี่แหมค่ะ ตาอันแสบตาตาแดงเบิดมื้อวานขับรถตัดหญ้าค่ะเบิ่งภาพมื้อวานโอ๊ยเก้าอี้ตก เบิ่งให้เบิ่งลมแฮงหลายพี่น้องจนว่าเก้าอี้พัง เก้าอี้ล้มบ่แม่นเว้าผิดบ่แม่นเก้าอี้พังเก้าอี้ล้มค่ะเบิ่งแหน่ล่ะค่ะ จัดมุมนั่งเล่นพี่น้องเอาของออกแล้วเบิ่งผู้ใดอยากมานั่งเล่นนำสาวปานมานั่งเล่นเด้อจ้าเด้อมุมนั่งเล่นหลายหลายเบิ่งนั่นล่ะโอ๊ยลมแฮงคักค่ะพี่น้อง มุมนั่งเล่นค่ะอีกมุมหนึ่งนี่ทางสามีอุ๊ยทางสามีขึ้นวีลแชร์เบิ่งสิพาไปเบิ่งมุมนั่งเล่น <laughs> มีบ้านสาวปานมีทุกมุมเด้อค่ะ มุมนั่งเล่น มุมนั่งเล่นมีทุกมุมมาเด้อพี่น้อง มุมนั่งเล่นเบิ่งทางพุ่นก็มีมุมนั่งเล่นค่ะเดี๋ยวอยู่สวนอันนี้สาวปานหม้องปลูกผักเว้าผิดบ่แม่นสวนค่ะหม้องปลูกผักค่ะ เบิ่งนี่ก็มุมนั่งเล่นค่ะหม้องปลูกผัก <laughs> บ่ได้เก็บเบิ่งมุมนั่งเล่นค่ะ มุมนั่งเล่นผู้เดียวนี่หม้องปลูกผักค่ะ ที่ปลูกผักของสาวปาน ปลูกกินผู้เดียวสองคนกับสามีปลูกน้อยๆค่ะ มุมนั่งเล่นเดี๋ยวพาไปเบิ่งมุมนั่งเล่นอีกเด้อค่ะเด้อพี่น้อง อย่าเบื่อกันเด้อค่ะ คลิปนี้สิเบิ่งยาวๆสิบ่มีการตัดต่อทั้งหลายทั้งสิ้นทั้งปวง <laughs> ตัดหญ้าก็ตัดบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ย ดอกไม้โชว์แต่มุมเก่าอยู่นี่ล่ะโชว์แต่ดอกไม้มักดอกไม้นี่ค่ะ ใกล้ๆงามบ่พี่น้อง งามบ่จ้ะ อ่ะระยะนั้นงามบ่พี่น้อง งามบ่ค่ะ ลมแฮงแฮงค่ะพี่น้องเบิ่งแหน่ เบิ่งดอกไม้พัด ดอกไม้ปลิว ลมแฮงค่ะ ลมแฮง อุ้ย ลมแฮงหลายเบิ่งผมเด้อกระเซอะกระเซิง อันนี้ก็มุมนั่งเล่นอีกเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งมุมนั่งเล่นเด้อค่ะ แต่สิบ่ทันให้เบิ่งข้างในค่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งคลิปต่อไปเด้อค่ะ คลิปต่อไปสิเบิ่งข้างใน อันนี้ก็มุมนั่งเล่นอีกเด้อพี่น้อง มุมนั่งเล่นค่ะ มุมนั่งเล่นดอกไม้ อุ้ย โอ้ย ตกใจเบิดพี่น้อง เก้าอี้ล้มอีกแล้ว มุมนั่งเล่นค่ะ มุมนั่งเล่นนะคะ ผู้ใดอยากมานั่งเล่นนำสาวปานก็มานั่งเล่นเด้อค่ะเด้อ มุมนั่งเล่นค่ะ ไปไสบ่ได้ มุมนั่งเล่นค่ะ อันนี้เป็นหินค่ะ เป็นหินมุมนั่งเล่นค่ะ นี่นะคะ ตัดบ่ทันแล้วพี่น้อง ตัดได้ครึ่งทาง ดอกไม้ค่ะ โชว์ดอกไม้ โอ้ย เร็วแน่นะ มุมนั่งเล่นหลายหลายพี่น้อง พู้นหม่องหนึ่งนั่งเล่นเด้อค่ะ มึงสิพาเบิ่งคลิปยาวๆ อันนี้ก็เป็นมุมนั่งเล่นค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็มุมนั่งเล่นค่ะ นั่งเล่นหลายหลายพี่น้อง ตัดบ่ทันแล้วพี่น้อง ตัดได้ครึ่งทาง อันนี้ก็มุมนั่งเล่นเด้อพี่น้อง ให้เบิ่งข้างเทิง มุมนั่งเล่นค่ะ มุมนั่งเล่น อันนั้นก็เก้าอี้นั่งเล่นค่ะ ตัดได้ครึ่งทางส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เบิ่ง บ่ทันได้ตัดต่อ เครื่องตัดหญ้าพังค่ะ อันนั้นข้างหลังเนาะค่ะ เป็นจั่งใดพี่น้อง มุมนั่งเล่นหลายบ่ บ้านสาวปานมานั่งเล่นนำกันเด้อจ้าเด้อ หน้าร้อนอากาศดีดีค่ะ อาจสิเวียนหัวแหน่นิดหน่อยเด้อค่ะเด้อ อาจจะเวียนหัวนิด <laughs> อาจจะเวียนหัวว่าซั่น เว้าผิดพี่น้อง อาจจะเวียนหัวนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าสาวปานจับกล้องไม่ค่อยไอ้เนี่ยค่ะ ไม่ค่อยนิ่งอะค่ะ พี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้อยากมาเล่นนำสาวปานก็มาเล่นเด้อจ้าเด้อ หน้าร้อนอยู่นี่บรรยากาศดีดีค่ะ คลิปนี้สาวปานก็บ่มีอิหยังหลายค่ะ แค่พามาเบิ่งอากาศบรรยากาศดอกไม้ อยากให้เห็นบรรยากาศนำกันเนาะค่ะเนาะว่าดอกไม้อยู่นี่ อากาศดีค่ะ อากาศดีแฮง ย้อนแสงพี่น้องเป็นจั่งใดหน้าสาวปาน ดำคลือบ่ ดำคลือบ่ค่ะ บรรยากาศอยู่นี่ ดีค่ะ ดีคักสาวปานมักมักแฮงลมก็ลมมื้อนี้ลมแฮงค่ะพี่น้องลมลม หลังจากดูแลสามีเรียบร้อยแล้วอาบน้ำทำธุระส่วนตัวเพิ่นเรียบร้อยแล้วก็นั่นล่ะค่ะก็ เฮ็ดงานสวนต่องานบ้านต่อค่ะ ชีวิตวนเวียนอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะสาวปานชีวิตสาวปาน วนเวียนกิจวัตรประจำวัน <laughs> บ่ได้ไปไสแล้วค่ะตัวติดกัน ตัวติดกันค่ะ สาวปานก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับทุกๆคนที่ส่งกำลังแรงใจมาให้สาวปานเด้อค่ะเด้อสาวปานก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะ คลิปนี้ก็บ่มีอิหยังหลายเด้อค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็สิ จักสิมีอิหยังแหน่บ่คิด บ่ออกค่ะ พี่น้องบ่ได้ไปไสเนาะอยู่แต่บ้านแหมค่ะบ่รู้ว่าสิเฮ็ดอิหยังบ่รู้ว่าสิเฮ็ดคลิปแบบใดแหมค่ะ พี่น้องผู้ใดมีคำแนะนำอยู่ก็เขียน เข้ามาแนะนำแหน่เด้อค่ะว่าอยากให้สาวปานเฮ็ดคลิปแบบใดค่ะ ถ้าสาวปานพอเฮ็ดได้สาวปานก็สิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ อาจสิเฮ็ดบ่ทันเก่งค่ะ เพราะว่าเพิ่งเริ่มเฮ็ดคลิป คลิปนี้ก็บ่มีอิหยังหลายค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ